โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาสอนแต่งภาพด้วย Adobe Lightroom ในโทนฤดูใบไม้ร่วงไปกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้ทุกคนเข้าไปที่แอป Adobe Lightroom นะครับ แล้วก็กดไปเลือกภาพที่เราถ่ายมาได้เลย โอเคนะครับ เราก็เลือกภาพที่เราต้องการแต่งมาได้แล้วนะครับ อย่างแรกที่เราจะปรับก็คือแสงนั่นเอง ก็จะให้ทุกคนนะครับกดเข้าไปที่คำว่าแสงนะครับ และอย่างแรกที่เราจะปรับในโหมดแสงนี้คือ Contrast เนี่ยเราบวกไปที่ 6 นะครับ และตามด้วยไฮไลท์นะครับ บวกไปที่ 4 นะครับผม และสุดท้ายในโหมดแสงนะครับปรับสีขาวไปที่บวก 2 นะครับ แล้วก็สีดำไปลบ 4 นะครับผม ต่อไปเป็นโหมดในการปรับสีนะฮะ อย่างแรกที่เราต้องปรับคืออุณหภูมิเราบวกไปที่ 4 นะฮะ แล้วก็บวกแต้มสีไปทางที่ชมพู4เหมือนกันนะครับ ต่อไปเราก็ปรับที่ความสดของสีนะไปที่ 8 แล้วก็ตามด้วยความอิ่มของสีอยู่ที่ 2 นะครับ ต่อไปก็เป็นการปรับเฉพาะสีนะฮะ แล้วเข้าไปที่ Mix นะฮะ แล้วก็ปรับเป็นสีแดงนะฮะปรับความอิ่มนี้ไปที่บวก 15 นะครับ แล้วก็ปรับแต้มสีไปที่ 32 นะครับผม ต่อไปเป็นสีเหลืองนะครับ ให้ปรับเฉดสีนี่เป็นลบ100นะฮะ แล้วก็ความอิ่มของสีบวก 100 แล้วก็ความสว่างบวก 100 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อไปบวกเป็นที่สีเขียวนะครับ แล้วก็ลบ100 แล้วก็บวก 100 แล้วก็บวก 100 อีกเหมือนกันนะครับ โทนสีเราก็จะออกได้ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปไปที่ Vignette นะฮะ ให้ปรับอยู่ที่ 30 นะครับ ต่อไปเป็นการปรับจุดกึ่งกลางของ Vignette นะฮะ ให้เลื่อนไปทางซ้ายที่ 15 นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแต่งโทนฤดูใบไม้ร่วงนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ